แซ่บแฮงหลายพี่น้อง ตำบักหุ่ง มันๆ พี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งจ้า กับปิ้งปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปิ้งปลาเข็งใหญ่ อันนี้ปิ้งกบพี่น้อง ปิ้งกบ กบ ปิ้งกบ ปิ้งกบพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกกันเด้อ กบนี่เอาปิ้งแห้งๆ เอาไปฟัก ตำใส่เครื่องพี่น้อง ตำแจ่ว แซ่บปานหยังเด้นี่ นะ มาพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยพี่น้อง มา ติบข้าวก็มีพี่น้อง กล่องข้าวเฮาก็มี แต่ว่ากินอันนี้ก่อน ปึ๊บ พี่น้อง แซ่บ ตำบักหุ่งห่อ แซ่บแฮงหลายพี่น้อง ตำบักหุ่ง มันๆ พี่น้อง มาฮอดก็นำโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าหลายยายห่างแล้วบัดเนี่ย คือเป็นฮ้อนๆ แท้เนาะพี่น้องเอ้ย มัน มาพี่น้อง กบ ปิ้งกบนี่ต้องตำบักถั่ว สุดยอด กบน้อย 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 อ่อนเด้อพี่น้อง ป่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง ป่นแห้งป่นน้ำเนาะ กบอ่อนๆ จังซี้ ป่นกบ กินกับผักแว่น แล้วก็ส้มผัก สุด ข้าวเหนียวลาวใส่นำมันนะ ปิ้งกบ ปิ้งกบ แบบ กบอ่อนๆ กบน้อยๆ สิพี่น้อง ยำเบิดกระดูก จักบาดก่อนพี่น้อง ยำแสบท้อง เดี๋ยว ปิ้งปลาเข็งใหญ่กับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำเองเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนตำเด้พี่น้อง ว่าหั้นฝนมันกำลังสิมาเนาะ พายุ ต้องมืดมาอึมๆ เนาะ ย้านบ่ทันแล้ว พายุก็ยังสิเข้านี่ ก็เล่น เป็นแบบฟ้าวๆ บ่ได้ตำ บ่ได้ถ่ายตอนตำ แซ่บแฮงพี่น้อง กินทั้งหนังมันเลยพี่น้อง หนังมันก็นัว นั่น ส่งลมมาอีกแล้วพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งกับตำบักหุ่ง ไปนาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด ปิ้งปลาตำบักหุ่ง อยู่เถียงนา มันยอด มันยอดคักแล้ว ปิ้งกบ เบิดแล้วนี่ มันเนี่ยพี่น้อง หัวมันมันอยู่ แต่บ่กล้าลุยหลาย คันก้างมันคาคอ ติดคอแล้วมันสิไปต่อบ่ได้ แซ่บ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง มัน พี่น้อง นี่ แซ่บหลายพี่น้อง เหลือกบสองตัว บ่ไหวพี่น้อง อิ่ม แน่นละ กินได้ส่ำที่กินละค่ะ กินได้ส่ำอิ่ม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน ผิดพลาดประการใด บ่เหมาะสมตรงใด คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เลยจ้ะ สำหรับมื้อนี้จะขอตัวลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีจ้า